นี่คือสคริปต์ภาษาไทยประมาณ 1,000 คำเกี่ยวกับ Tata Nano ตามที่คุณขอครับ รถยนต์ Tata Nano ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในอุตสาหกรรมยานยนต์อินเดีย ที่ต้องการสร้างรถยนต์ราคาถูกที่สุดในโลก เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่มีรายได้น้อยสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันแรกได้ Tata Nano เปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 โดยบริษัททาทามอเตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย และในเวลานั้นถือเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากต่อทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์โลกและสังคมอินเดีย ความคิดริเริ่มของ Tata Nano เริ่มต้นจากวิสัยทัศน์ของคุณราตัน ทาทา ราตันทาทา ประธานบริษัททาทากรุ๊ปที่เห็นภาพครอบครัวชาวอินเดียจำนวนมากต้องนั่งกันอย่างแออัดบนมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ซึ่งเต็มไปด้วยความเสี่ยงและไม่ปลอดภัย เขาจึงต้องการสร้างยานพาหนะที่มีราคาไม่แพงแต่สามารถให้ความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากกว่ามอเตอร์ไซค์ และนั่นกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดโครงการ Tata Nano ขึ้นมา Tata Nano ถูกขนานนามว่า รถยนต์ราคาถูกที่สุดในโลก ด้วยราคาเปิดตัวเพียงประมาณ 100,000 รูปีอินเดียหรือราวๆ 2,000 ดอลลาร์ในขณะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ทั่วไปถือว่าราคาต่ำกว่าหลายเท่า จุดประสงค์คือการทำให้ผู้คนที่ไม่เคยมีโอกาสซื้อรถยนต์สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้บริโภคในระดับฐานราก ในด้านการออกแบบ Tata Nano มีลักษณะกระทัดรัดความยาวตัวรถเพียง 3.1 เมตร กว้าง 1.5 เมตร และสูง 1.6 เมตร แม้จะมีขนาดเล็กแต่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 4 คนถือว่าเพียงพอสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก ตัวรถมีรูปทรงที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนและใช้วัสดุที่ลดต้นทุนแต่ยังคงความแข็งแรงและเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองที่ถนนแออัด ด้านเครื่องยนต์ Tata Nano ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2 สูบขนาด 624 ซีซี วางอยู่ด้านหลังรถให้กำลังประมาณ 35 แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้อัตราเร่งจะไม่สูงมากแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในสภาพจราจรที่หนาแน่นของอินเดีย อีกทั้งยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ค่อนข้างดีประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย ในด้านความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวก Tata Nano ได้ถูกออกแบบมาในรูปแบบพื้นฐาน ไม่มีอุปกรณ์เสริมมากนักเพื่อคงราคาให้ถูกที่สุด รถรุ่นแรกไม่มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีวิทยุและไม่มีระบบความปลอดภัยที่ซับซ้อน แต่ก็ยังมีหลังคาแข็งแรงประตู4บานและพื้นที่นั่งที่ดีกว่ามอเตอร์ไซค์จึงยังคงตอบโจทย์ในเรื่องความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากการนั่งซ้อนบนรถจักรยานยนต์ อย่างไรก็ตามแม้ Tata Nano จะได้รับการจับตามองจากสื่อมวลชนทั่วโลก และถูกมองว่าเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการ แต่ความสำเร็จในเชิงพาณิชย์กลับไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง แม้ในช่วงแรกผู้คนจำนวนมากสนใจและมีการจองรถล่วงหน้าเป็นจำนวนมหาศาล แต่เมื่อเวลาผ่านไปยอดขายกลับตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว เหตุผลหนึ่งที่ Tata Nano ไม่สามารถครองตลาดได้คือภาพลักษณ์ของคำว่า รถราคาถูกที่สุดในโลก ซึ่งแม้จะเป็นจุดขายแต่ก็กลับกลายเป็นภาพลบผู้บริโภคบางส่วนรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของรถที่ถูกเกินไปอาจสะท้อนฐานะทางสังคมที่ต่ำ อีกทั้งยังมีปัญหาด้านคุณภาพความทนทานและข่าวเกี่ยวกับไฟไหม้รถในช่วงแรกๆทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ในแง่ของการตลาดทาทามอเตอร์พยายามสื่อสารว่านาโนเป็น People's Car หรือรถของประชาชนแต่การวางกลยุทธ์ด้านแบรนด์กลับไม่ได้สร้างคุณค่าทางอารมณ์ให้กับผู้ซื้อ รถถูกมองว่าเป็นเพียงสินค้าราคาถูก แทนที่จะถูกมองว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เมื่อผู้คนเริ่มมองหารถยนต์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นและพร้อมที่จะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกนาโนจึงถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แม้จะมีความล้มเหลวเชิงธุรกิจ Tata Nano ก็ยังคงเป็นตัวอย่างสำคัญในด้านนวัตกรรมและการออกแบบที่มุ่งเน้นการเข้าถึงผู้มีรายได้น้อยทั่วโลก นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการจัดการมักหยิบกรณีศึกษา Tata Nano มาอธิบายในแง่การตลาดการสร้างแบรนด์และบทเรียนเกี่ยวกับความเข้าใจผู้บริโภคที่แท้จริง ในด้านสังคม Tata Nano แสดงให้เห็นถึงความพยายามของอินเดียในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ท้าทายบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก และแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการและนักออกแบบจำนวนมากในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆที่เหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนา ภายหลังทาทามอเตอร์ได้พยายามปรับปรุงรุ่นใหม่ๆของนาโนโดยเพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องปรับอากาศวิทยุระบบเกียร์อัตโนมัติและสีสันที่หลากหลายมากขึ้นแต่ยอดขายก็ยังไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ และสุดท้ายทาทามอเตอร์ก็ยุติการผลิตนาโนในปี 2018 หลังจากทำตลาดได้เพียงประมาณ 10 ปี แม้การยุติการผลิตจะสะท้อนความล้มเหลวเชิงพาณิชย์ แต่ Tata Nano ก็ยังคงมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้แนวคิดการสร้างสินค้าที่ราคาถูกที่สุดจะสามารถดึงดูดความสนใจได้ แต่การเข้าใจความต้องการเชิงลึกของผู้บริโภค การสร้างคุณค่าทางแบรนด์และการรักษาคุณภาพก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่สามารถละเลยได้ เมื่อมองย้อนกลับไป Tata Nano ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ราคาถูกแต่เป็นสัญลักษณ์ของความฝันความพยายามและบทเรียนครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลก หลายคนยังคงมองว่าหากนาโนสามารถผสมผสานระหว่างราคาถูกคุณภาพที่ดีและภาพลักษณ์ที่ดีกว่านี้มันอาจจะกลายเป็นเรื่องราวความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แทนที่จะเป็นบทเรียนแห่งความผิดพลาด ดังนั้น Tata Nano จึงเป็นทั้งแรงบันดาลใจและคำเตือนสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ การสร้างสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นเรื่องสำคัญ แต่การทำให้ผู้บริโภครู้สึกภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของสิ่งนั้นก็สำคัญไม่แพ้กัน และนี่คือมรดกที่แท้จริงที่ Tata Nano ทิ้งไว้ให้กับโลก สคริปต์นี้ยาวประมาณ 1,000 คำในภาษาไทยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอครับ คุณอยากให้ผมเขียนต่อในแนวบรรยายเล่าเรื่องสไตล์วิดีโอ YouTube น้ำเสียงเหมือนผู้บรรยายสารคดี หรือให้คงสไตล์เรียบง่ายเป็นบทความเล่าเรื่อง แบบนี้ครับ